การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ครั้งที่ หก ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ปิดฉากลงด้วยความราบรื่น มีบรรยากาศของการถ่ายภาพร่วมกันของทั้งสองฝ่าย และจะมีการหารือกันอีกครั้งในเดือนกันยายน โดยฝ่ายไทยจะเป็นเจ้าภาพ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวไม่ได้มีการแถลงข่าวร่วมกัน มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาเปิดเผยรายงานการประชุม JBC โดยระบุว่าในการประชุมนายลำเจียรัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการกิจการชายแดนและประธานคณะกรรมาธิการ JBC ฝ่ายกัมพูชาได้ขอให้ฝ่ายไทยร่วมมือในการนำข้อพิพาทชายแดนในพื้นที่มุมไบหรือสามเหลี่ยมมรกตช่องบก ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย เข้าสู่การพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ และยืนยันต่อฝ่ายไทยว่าพื้นที่ทั้งสี่แห่งนี้จะไม่เป็นหัวข้อในการหารือและการยุติข้อพิพาทภายใต้กรอบของ JBC อีกต่อไป นอกจากนี้กัมพูชาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดที่จะยอมรับแผนที่ที่ฝ่ายไทยได้วาดขึ้นโดยฝ่ายเดียว และยืนยันที่จะยึดถือตามเอกสารกฎหมายและแผนที่ที่ตกลงกันไว้ตามที่ระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสน ตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เพื่อดำเนินการปักปันเขตแดนและงานปักปันเขตแดน ทั้งนี้การประชุมเต็มคณะของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทยยังได้เห็นพ้องที่จะอนุมัติวาระการประชุมสี่หัวข้อ คือทบทวนและอนุมัติรายงานการประชุมครั้งที่สี่ของคณะอนุกรรมการเทคนิคร่วมกัมพูชาไทยลงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ทบทวนและหารือเกี่ยวกับการแก้ไข ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เกี่ยวกับการผลิตแผนที่ภาพถ่ายออโต้โฟโต้ขั้นตอนที่สองในข้อสี่ของ ที โอ อาร์ หารือและอนุมัติการส่งคณะสำรวจร่วมไปสำรวจและกำหนดแนวเขตบนพื้นดินจริงระหว่างจุดที่ตั้งที่แน่นอนของจุดผ่านแดนที่ตกลงกันไว้ ส่วนของเส้นเขตแดนตามแนวสันปันน้ำและส่วนของเส้นตรง และหารือแนวทางการวัดเขตแดนใน sector หก การประชุมครั้งที่สี่ และการประชุมพิเศษของ JBC ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า